สวัสดีครับเล่าเรื่องพระวันนี้พา เอฟ ซี ทุกท่านมากราบขอพรหลวงพ่อผอมที่วัดโพธารามนะครับ ตำบลแพรกศรีราชาอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทเดี๋ยวเราจะพาท่านไปกราบขอพรหลวงพ่อผอมด้านในกันนะครับผม สวัสดีครับเล่าเรื่องพระวันนี้เราอยู่กับคุณน้าสำเริงนะครับที่อยู่ที่วัดโพธารามแห่งนี้เลยเดี๋ยวผมขออนุญาตสอบถามประวัติคร่าวๆกับคุณน้าสำเริงว่าประวัติหลวงพ่อผอมเนี่ยมีความเป็นมายังไงครับผม
อ่าสวัสดี ครับ อ่าท่านเดิมทีท่านมีแต่เศียร เศียรท่านเป็นเศียรพระพุทธ
อ๋อ ครับ
เออเศียรไม่ใหญ่เศียรโตก็มะขวิดลูกใหญ่ๆหน่อยเดียว ท่านอยู่วัดเก่า ท่านอยู่กกข่อย
คือเดิมอยู่ที่กกข่อย
กกข่อยอยู่ที่นาอยู่ทุ่งนาอยู่วัดใต้ทุ่งนี้
อ๋อครับ อ๋อวัดอยู่กลางทุ่งนาครับผม
ครับ แล้วเจ้าของนาเขาคือนายบุญธรรมรอดสม
ครับ
เออตอนนี้ก็เสียชีวิตไปหมดแล้ว
ครับ
อ่าเขาก็ วัวควายเขาเจ็บ ขาเจ็บอะไรเจ็บเนี่ยเขาก็เลยเอากระบอกไม้ไผ่มาก่อนจะเป็นกระบอกน้ำเป็นกระบอกไม้ไผ่
ครับ
อ่าเอาไม้ตั้งข้างๆหลวงพ่อเราขอตั้งเศียรนะ
ครับ
ขอว่าให้ทำน้ำมนต์จะรักษาวัวควายให้หน่อย อ่า
อ๋อเริ่มเริ่มเริ่มตั้งแต่เหตุการณ์ในทุ่งนาแล้วมีการอาราธนาขอบารมีเรื่องให้วัวควายนี่แข็งแรง
เริ่มทีเลยทีแรกเลย นั่นแหละ ครับ อ่า ขา เรียกว่าโรคภัยไข้เจ็บของมันอะเรียกว่าวัวควายเป็นอะไรแล้วแต่
อ๋อ อ่าครับครับ ครับ
ให้หายหมด
ครับ
แล้วเขาก็เอาน้ำมนต์ให้แม่ควายกินมาลาดหลังควายมาลดควายควายหายหมดไม่เป็นอะไรสักตัวเดียว
อ๋อเริ่มตั้งแต่ตรงนั้นก่อนครับ
ครับ แล้วตอนเช้าพอควายหายเรียบร้อยวันนั้นเช้าเขาก็เอาผ้ากำม้าห่อเศียรหลวงพ่อมาบูชาที่บ้านเขา บ้านเขาอยู่นี่เองนี่
อ๋อนำนำเศียรพระพุทธตอนนั้นเป็นเศียรพระพุทธก่อนมา
ครับ เป็นเศียรเศียรหลวงพ่อเศียร
อ๋อบ้านอยู่อยู่ไม่ไกลจากตรงนี้
นี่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 ข้างต้นมะม่วงนี่
อ๋อ
บ้านอยู่ไม่ไกล
ครับแล้วยังไงต่อครับ
เออ แล้วเขาก็มาบูชาอยู่สองปี
ครับ
ตอนนี้เพื่อนเขาเป็นช่างมาสร้างเนี่ยถ้าสร้างซุ้มประตูวัด ซุ้มอ่าเนี่ยซุ้มซุ้มประตูทุกซุ้มเลย
วัดโพธารามเราเนี่ยนะอ๋อโอเคครับ ครับ
อันนี้ปูนเหลือทรายเหลือเขาก็ไม่รู้จะทำอะไรเขาก็บอกเจ้าวาดกันแล้วก็คุยกันว่าปรึกษากัน จะสร้างหลวงพ่อสักองค์หนึ่งพระองค์หนึ่ง
ครับ
ตอนนี้ก็ ช่างเขาก็เปิดดูแล้วหนังสือดูก็ปรางทรมานกายคงจะเหมาะเพราะว่าหลวงพ่อท่านเศียรท่านอยู่กลางทุ่ง
อ๋อ
อ่าเขาพิงอยู่กกข่อยต้นไม้
เรียกว่า มาเลือกปางที่จะปั้นขึ้นมาเนี่ยตรงนี้อ๋อครับ
ปราง ครับ ครับเพราะว่าปรางเพราะว่าหลวงพ่อนี่อยู่กลางทุ่ง
ครับ
พิงอยู่กกข่อย
ครับ
ก็เลยว่าที่วัดนี้มีต้นโพเยอะเขาก็เลยป้างปันนี้เลยนี่
อ๋อเป็นปางแปลว่าทรมาน
ปางพระต้อง อ่าทุกกิริยาของพระพุทธเจ้า
ที่อ่าที่ท่านบำเพ็ญทุกขกิริยาของอ่าในในพุทธประวัติอย่างนั้นนะฮะอ๋อแล้วก็เลยมาประดิษฐานอยู่ตรงนี้มาปั้นตรงนี้
ครับ ครับ มาปั้น ครับ
แสดงว่าแสดงว่าแสดงว่าองค์ท่านนี่ก็คือเป็นเป็น
เมื่อก่อน
เป็นปูนไหมฮะหรือว่าเป็นอะไร
ปูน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 
อ๋อเป็นปูน
เหลือจากที่เขารั้วครับที่เขาซ่อมทำซุ้มประตูทำอะไรแล้วแต่เนี่ยจะเหลือแล้วก็มาปั้น
อ๋อคือคือตอนนั้นน่ะมีงานก่อสร้างในวัดด้วยทำซุ้มประตูทำอะไรก็เลยได้มาประมาณอายุอายุท่านจากตอนนั้นประมาณกี่ปีครับ
ครับทำซุ้มประตูครับ ก็เป็นร้อยกว่าปีอะแต่ถ้าเสียนท่านนี่จะเป็นตั้งแต่สมัยพม่า
อ๋อ น่าจะเก่ากว่า อ๋อนั่นแต่สมัยน่าจะสมัยกรุงศรีสมัยอะไรตั้งนั้นเลย
แต่พม่า อะไรแหละเพราะว่ามีค่ายบรรจันทร์ที่ว่ามีพ่อขุนสันนำพันเรืองอยู่ที่สันบุรีอนุสาวรีย์
อ๋อคือคือเกี่ยวกับเกี่ยวกับเมืองสันนี่ด้วย
ตอนนั่นพูดแล้วคนลุก ครับ
เสียนน่าจะจากสมัยนั้นแล้วก็มา
ครับท่านนั่นแหละสมัยพม่า
<coughs> ปั้นในยุคนี้
ครับ ครับ
แล้วทีนี้ผมรบกวนนะตำรวจว่า ปกติแล้วแสดงว่าส่วนใหญ่เนี่ยผมเข้าใจถูกไหมว่าคนหลักๆแล้วคนจะมาขอเรื่องสุขภาพ
สุขภาพ จะต่อต่อไปมาเรื่อยๆเนี่ยมันจะมีทุกเรื่องเลย
อ๋อพอการเวลาผ่านไปจาก
อ่าการเวลาผ่านไปมีทุกเรื่องเรื่อง
จากเรื่องสุขภาพก็มีเรื่องอื่นๆที่คนมาขอ
อ่ามีทุกอย่าง มีโฉนดใครช่วยหลวงพ่อช่วยขาย
เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวผมให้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 กล้องดูฮะเห็นไหม
โฉนด อ่า เนี่ยโฉนด
นี่นะฮะจะเห็นโฉนดเป็นสำเนาโฉนดที่ดิน
โฉนด อ่า อ่า
นะที่ถ่ายมามาให้หลวงพ่อเพื่อจะได้ขายได้
ครับ ครับขายได้ไวขึ้น
อ๋อ
บางก็สำเร็จมาหลายเจ้าแล้ว
ครับ
ครับ
เรียกว่าเริ่มขอตามสมปรารถนาก็ได้เดินทางมาไหว้มาแก้บนกันบ้าง
ทุกอย่าง สอบ ครับ ส่วนมากจะบนทาง โทรศัพท์หรือว่าจะเป็นทีวี
อ้าว
ส่วนมาก
อ๋อแล้วก็ค่อยเดินทางมาอีกทีหนึ่ง
ครับมาแก้บนที่นี่
โอ
สำเร็จแล้วถึงมาแก้บนที่นี่
้ ได้ได้โอเค
อ่าแล้วเขาก็อย่างว่าอะไรมั้งต่อไปก็คงจะมีเรื่อยๆเนาะ
ครับ
คนเรามาเจ็บป่วยอะไรติดเตียงพวกติดเตียงติดอะไรหรืออยู่ห้อง ไอ ซี ยู เนี่ย ญาติเขาก็บนทางโน่นเลยเปิดโทรศัพท์เห็นรูปหลวงพ่อขึ้นก็บนเลย
อ๋อ
แล้วเขาก็สำเร็จแล้วเขามาแก้ที่นี่
ได้ ได้ได้ครับผมได้ครับ
อ่า นี่แหละแล้วก็ มันมีหลายเรื่องเนาะทุกเรื่อง
ครับผม
ไม่ใช่ว่ามีเรื่องเจ็บป่วยอย่างเดียว
อ๋อเรียกว่าเรียกว่า
ทหาร
เกณฑ์ทหาร
รับ อ้าวทหารนี่
อ่าไม่
อ่าแล้วก็มีตำรวจสอบตำรวจสอบบรรจุครูทุกอย่างนะตอนนี้มีด้วย
อ๋อนี่แสดงว่าทุกวันเสาร์อาทิตย์คนก็จะมากราบขอพรหลวงพ่อผอมกันเยอะ
จะเยอะเยอะครับ ครับ
ได้ได้โอเคนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะมากครับผมครับสวัสดีครับผม
ครับ ครับครับ
ครับสวัสดีครับหลังจากที่คุณน้าสำเริงได้อธิบายคร่าวๆในส่วนความเป็นมาของ หลวงพ่อผอมที่วัดโพธารามแล้ววันนี้โชคดีเหลือเกินครับพอดีหลวงพี่เอกหรือพระอาจารย์เอกนะครับพระครูภัทรโพธิชัยคุณ วัดโพธารามท่านอยู่กับนมัสการครับผม
ก็เจริญพรทำบุญที่นี่อาตมาจะเน้นเสมอว่า
ครับผม
ถึงเราจะบนบานศาลกล่าวสักเพียงใดเนี่ย คือถ้าเรากลับไปแล้วอ่ะเราไม่ลงมือทำสิ่งที่เราปรารถนาสิ่งที่เราอยากได้มันก็ไม่สำเร็จเราก็ต้องลงมือทำต้องด้วยเจ็บป่วยเจ็บไข้ได้ป่วย ไปหาหมอหาพยาบาล เขาบอกให้เราปฏิบัติตนยังไงเราก็ต้องปฏิบัติตนตามนั้นเพราะมาที่นี่ก็จะบอกแต่มาที่นี่แล้วก็จะขาดหลังจากทำมาแก้บนหรือหลังจากที่มาขอพรท่านแล้วถ้าเรากลับไปแล้วเราก็ต้องดำรงอยู่ในในทานในบุญกิริยาวัตถุสามอยู่แล้ว
ครับ
ทานศีลภาวนาเนี่ยก็คือขาดไม่ได้
ครับ
ก็ต้องหมั่นทำทานรักษาศีลเจริญจิตภาวนาสวดมนต์ไหว้พระ อาตมาจะบอกแบบนั้นเสมอว่าเรากลับไปแล้วเราก็หมั่นทำเรื่องพวกนี้ก็บอกเดี๋ยวสักวันหนึ่งสิ่งดีๆก็ย้อนกลับมาหาเราเราอยาก เป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นเดี๋ยวก็ได้ตามที่ตัวเองปรารถนาก็คือต้องมีสิ่งธรรมะยึดเหนี่ยวจิตใจด้วยถ้ามาที่นี่แล้วไม่ใช่ว่ามาแล้วจะเอากันแต่โชคเอากันแต่ลาภอย่างเดียวอะไรเงี้ยมันมันก็ไม่ได้ก็คือเราเราต้องต้องต้องเรื่องพวกนี้ด้วยก็คือเราก็ต้องมีหมั่นรู้จักทำทานรู้จักรักษาศีลรู้จักภาวนาก็เพราะโลกเราก็อยู่ได้ด้วยเมตตาค้ำจุนโลกอยู่แล้วก็ก็คือแค่นั้นนะในเรื่องของของพวกนี้อาตมาก็จะเน้น
ครับ ครับ ครับผม ได้เรียกว่า ครับผม
ใช่
ได้วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณท่านมากครับผมครับครับสวัสดีครับ
อ้าวได้ได้ไม่เป็นไรสาธุจ้าเจริญพรจ้า
ครับ